คนทำไมทำกับพี่แบบนี้ คนตั้งแอร์บอลด้วยเธอทีมอย่างวันนี้
สองแล้ว สามทีมสามตัวแล้ว
มดก็กัดอะไรวะ ตรงที่เดิม
ตัววิ่ง
เห็น เห็นกูมาเนี่ย ไอ้เหี้ย
หนึ่งสี่เลยเหรอ
เอ้บวนทำไม
ไม่ไม่มันไอ้นี่มัน
อีกรอบปะ
มันกลับไปโดดอีกรอบ สาม
ไอ้บน
ตีนี้ตีนี้สามตัว
ตัวข้างหน้า มันยืนอยู่บน
ไอ้บนนั้นนี่พี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเอาตัวนี้ก่อน
เอเคนะพี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าปั่นเกาะก่อนอย่าเฝ้า
เอ้ย
เพื่อนอยู่นะ
ชุบได้อีกอ่า
เอ้ย
ชุบกันได้อีก
แล้ว
อยู่ได้ชุบกันอยู่
ลาดเอ้าลาดเขาพี่ ตัวนั้นยิงช่วย
ตัวบ้องอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะใต้ต้นไม้อะพี่
ใช่พี่
ต้นไม้อะ
หันหันขวาหันขวา
ดอง เออดองมันไว้ก่อนไอ้ตัวบ้องดองไอ้ตัวบ้อง
ขวา
เดี๋ยวดองไว้ก่อนเพื่อนเรา
ไว้ก่อน
มันอยู่ขวาพี่
เพื่อนเรา
มันอยู่ขวา
ให้แม่แม่
สองคนนั้นอยู่ข้างล่างนะพี่อยู่ข้างล่าง
พี่จะพี่จะเอาสองตัวนี้ ไอ้ตัวบ้องเพื่อไป
นั่น เอเคอยู่ ออกเอ
โอ้
รถก่อน
ตั้งโล่
ตายวะ
สวยปั๊มเกาะปั๊มเกาะ
โอ้ เดี๋ยวไป
โอ้ยมือสั่นเว้ยเฮ้ยฮัลโหล มือสั่นเว้ยเฮ้ย
หนึ่งพี่หนึ่ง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 มาเล่นบ้องกับตัวนึงอ่ะ
บอกเอฟจี
แท็บพี่เล่นแท็บ เรียบร้อย
เรียบร้อยจุ๊ก <laughs> มือสั่นเว้ย